ดอกโบตันเริ่มมาแล้วจ้าเพื่อนๆ ดอกโบตันนะคะ ใกล้มาแล้วจ้า นี่นี่กัน <laughs> มาถ่ายรูปกัน <laughs> สวยไหมเพื่อนๆ วันนี้แดดออกอากาศอยู่ที่ สิบสี่ องศานะคะ วันนี้ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเดี๋ยวฝนก็จะตกแล้ว รีบมาถ่ายดอกไม้ให้เพื่อนๆดู ดู เหลืองเหลืองอารามงามแท้ สวยเนาะ อันนี้ก็เริ่มบานแล้ว บานมาจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่สีชมพู สวยไหม สวยๆเนาะเพื่อนๆ แดดออกอย่างนี้ โอ้โห วิวสวยมากเลย อันนี้อีกสักอาทิตย์หนึ่งก็จะบาน ยังไม่บานนะคะ ดูรั้วยาย <laughs> ได้มาตัดอีกแล้วนี่ อยากสวยแต่ต้องทำงาน เยอะ นี่ นี่ ว้าว สวยมากเพื่อนๆ ว่าจะถ่ายรูปคนสักหน่อย ย้อนแสง <laughs> ไม่สวย ย้อนแสง สิบสี่ องศา ใส่ไว้ก่อน กลัวมันจะไม่สบายอีก <laughs> เริ่มหายแล้วไม่สบาย กลัวมันจะไม่สบายอีก แชะ อันนี้ก็จะออกแล้วน่าจะบานนะ สีชมพูนะคะนี่ ชมพูอ่อนๆ ชมพูขาว ขาวชมพูนี่ไง นี่ไงเพื่อนๆนี่ อุ้ย สวยเลย เต็มต้นนะคะนี่ ออกดอกมา อือหือ นี่ สวยมาก ช่วงนี้แหละ ดอกไม้กำลังบาน สวยไหมบรรยะบรรยัง แต่บางปีเคยมีนะ ดอกนี่บานหิมะตกมาเกาะเต็มเลย แต่ละปีไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ มารอลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไง ฮะ เคยมีเนาะ โบตันจ้า เพื่อนๆ โบตัน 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 โอ้ เดี๋ยวพาไปดูกออีกกอหนึ่ง ว้ายว้ายว้ายเพื่อนๆ นี่ <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้คือ เขาเรียกว่าพันธุ์พันธุ์ที่มันออกดอกก่อนเพื่อนน่ะ พันธุ์นี้คือ ต้นหนึ่งก็จะมี ดอกหนึ่ง บางอันต้นหนึ่งสี่ห้าดอกเนี่ยเนี่ยดอกใหญ่บานก่อนเพื่อนเลยนี่ ตะปุ่มตะปุ่มแล้วจ้าโบตันนะคะ อืม อันนี้ก็อีกพันหนึ่งนะคะนี่ พันหนึ่งอันนั้นก็อีกพันหนึ่งนะคะนี่ มีหลายสายพันธุ์อันนี้พันธุ์ที่หอม หอมมากนี่ อันนี้กินได้นะคะนี่ นี่ดูดอก เต็มเลยนี่ขึ้นเองนะคะ ขึ้นเองตามธรรมชาติ อันนี้ก็เริ่มบานแล้วนะคะนี่ แทนแทนแทนถ้าแทนแทนแทนสวยไหมเพื่อนๆสวยไหม สวยดูดิ ดูต้นเนาะดูต้น ถ้ามันบานหมดนะ จะ สวยขนาดไหน Amazing ขนาดไหนดู ดูจะดูดูจะดูเพื่อนๆนี่ รอดูก่อนเด้อถ้าเขาบานหมด อันนี้สีขาวนะคะ Ja, schau mal, wie schön hier.
Von den Bäumchen dran hängt gleich, oder?
Ah, schau mal mal.
Da sehen, ja.
Und was machst du?
Ich habe ein Feuer gemacht.
จริงๆเขาไม่ให้มันติดลูกนะปีแรกต้องเด็ดออก แต่ดูก่อน มันจะติดหรือเปล่า นะ ผลไม้ที่ปลูกปีแรกเขาให้เด็ดออก แต่ว่ารอดูกัน มันก็ออกดอกเยอะอยู่นะ ดูเพื่อนๆบรรยากาศสวยมากเลยเนาะดู ดู นู่นพี่หมื่นว่านั่งห่มผ้าอยู่ข้างนอกบ้าน อันนี้ก็ เชอรี่น่าจะออกดอกนะนี่ วันนี้ยายมาฝั่งนี้ แอปเปิลนะ ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติปีนี้ก็จะดกนะคะแอปเปิล ดูสถานการณ์แล้ว อันนี้เชอรี่สีเหลืองนะคะ นี่ ก็ดูแล้วเขาจะออกดอกเยอะมากเลย ดอกทั้งนั้นเลยนะเนี่ยแอปเปิล ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด น่าจะดก ปีที่แล้วเพิ่งติดโรค ปีแรกแม้มามาเจอ มาเจอหนาวร่วงหมดเลย ติดโรคตั้งเยอะนี่แอปริคอตต้นนี้ ปีที่แล้วเพิ่งจะติดโรคครั้งแรก ต้นเก่าตายไปแล้วต้นใหญ่เท่านี้นี่ ตรงนั้น เสียดายเสียดาย นี่อันนี้เต้เป็นเพื่อนโอ้โหออกดอกเยอะมากเลยนี่ มาหาเดิน สูดดมอากาศบริสุทธิ์ <laughs> ดูดิเพื่อนๆโอ้ย สวยไหม โอ้ย อยากจะนอนกลิ้งเลยนี่โอ้ยสวยจริงๆ อยากมานั่งกินส้มตำเด้ <laughs> อากาศเหมาะเจาะมากเลยเพื่อนๆเอ้ยไม่ร้อนไม่หนาวสิบสี่องศา สบายสบายเลย <laughs> มาถ่ายรูปกัน <laughs> โอ้ยมีความสุขแต่ว่ามีความสุขแต่ว่า <laughs>